คุณรู้ไหมว่าทำไมร้านกาแฟหรือที่คนนิยมกินกาแฟในยุคแบบนี้ ในยุคศตวรรษที่ ยี่สิบ ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด เนี่ยมันเป็นยุคของโรคซึมเศร้าไบโพล่าเป็นโรคของเวรกรรมเขาว่ายาที่จะรักษาโรคซึมเศร้าโรคไบโพล่าได้ดีก็คือกาแฟ เพราะฉะนั้นกาแฟจึงมีคนนิยมมากมายในโลกนี้ วันนี้เราจะเห็นได้ว่าการทวีขึ้นเรื่องของการเป็นโรคซึมเศร้าโรคไบโพล่าคุณก็มีสิทธิ์เสี่ยงสูงลูกคุณก็มีสิทธิ์เสี่ยงสูงคนสิ่งแวดล้อมมีสิทธิ์เพราะมันเป็นโรคของเวรกรรมในส่วนหนึ่ง วันนี้สถาบัน Pojacademy เรามีเครื่องมือในการที่จะช่วยเขาเรียกว่าร้านกาแฟปลดล็อกชีวิตให้คุณค้นหาโมเดลและก็วิธีการบำบัดเรื่องของโรคซึมเศร้าไบโพล่าโดยเฉพาะอย่างยิ่งเขาเรียกว่าทุกๆปัญหาของมนุษย์เรานะมันเกิดโรคต่างๆเกิดจากหนึ่งมีคู่ผิดผิดอย่างไรจึงจะเกิดเป็นโรคสองมีลูกผิดผิดยังไงจึงจะเป็นโรคสามการเรียนผิดผิดยังไงอย่างเช่นเป็นโรคจิตโรคประสาทเรียนแล้วเป็นโรคซึมเศร้าไบโพล่าเยอะแยะไปสี่ก็คือทำงานอาชีพการงานทำไงเป็นอาชีพการงานที่เป็นโรคซึมเศร้าไบโพล่านี่คือสำคัญและที่สำคัญยิ่งก็คือที่อยู่อาศัยบ้านเลขที่จะมีผลต่อโรคต่างๆก็เรียกว่าเจ้ากรรมนายเวรจะตามเราทันหนึ่งตามเพราะเรามีคู่สองตามเพราะเรามีลูกตามเพราะเรียนตามเพราะอาชีพกันและตามเพราะที่อยู่อาศัยนี่คือการปลดล็อกชีวิตด้วยร้านกาแฟปลดล็อกชีวิตของสถาบัน Pojacademy ใครสนใจติดต่อได้ที่สถาบัน
มันยากลำบากจากปัญหาเต็มไปหมด ไม่รู้จะเริ่มต้นยังไง Pojacademy ช่วยได้ Pojacademy สถาบันปลดล็อกปัญหาชีวิตคุณ ด้วยหลักสูตรที่เปลี่ยนแปลงชีวิตคุณสอนโดยผู้เชี่ยวชาญ จะช่วยให้คุณก้าวข้ามปัญหา ไปได้